ขอขอบคุณคุณพี่แอนมากๆนะคะ ที่ท่านได้เมตตาป้อนผลไม้หวานๆให้กับน้องชมพู่นะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณพี่แอนจ๋าเดี๋ยวแม่ควานจัดป้อนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ 2ตะกร้านะคะ 4ตะกร้าค่ะ 6ตะกร้าค่ะ 8ตะกร้าค่ะ 10ตะกร้าค่ะ 12ค่ะ 14ค่ะ 15ค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆให้กับน้องชมพู่นะคะ นี่นะคะ ได้ทานเยอะๆเลยนะคะ มีข้าวโพด มีแตงไทยนะคะ มีแตงกวา มีแตงโมนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพี่แอนเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านทำบุญเท่าไหร่ก็ขอให้ท่านได้กลับคืนเป็นล้านๆเท่าเลยนะคะ คุณพี่แอนจ๋านะคะ นี่นะคะ ได้2กะละมังนะคะ พี่แอนจ๋านะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ ชมพู่
ค่อยแวะมาป้อนใหม่นะคะค่ะนะคะขอบคุณคุณตามากๆเลยนะคะ คุณนะคะคุณตาใจดีนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะคุณตาน่ารักแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะคุณตา ทำมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปเงินเท่าพันเท่านะคะคุณตาเยี่ยมมากนะคะ ลุงวันก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะค่ำแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
<laughs>